สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยจะพี่จ๋ากับน้องราพี EP ที่ 793 ค่ะ 793 ประจำเย็นวันพฤหัสที่ 8 พฤษภาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยจะพี่จ๋าน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋า1ชุด 30 รายการ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 500 บาทนะพี่นะ ชอบรายการไหนสนใจรายการไหนติดต่อหาน้องราพีได้เลยนะคะ 0990841561 092 5439610 นะคะ ส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆขาโทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้านะคะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นค่ะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะพี่จ๋า มีต่อโค้ดนะคะ ปี 31 ขออนุญาตเรียกเป็นสีเงินนะคะพี่ขารายการที่ 1 ส่วนรายการที่ 2 เรียกเป็นสีทองนะคะ มาคู่กันบ้านเดียวกันค่ะพี่ขา 2531 ค่ะ หลวงปู่ดู่จ้ะพี่จ๋าต่อโค้ดสวยๆนะพี่นะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทจ้ะพี่จ๋ารับคู่กัน 300 บาทนะ รายการที่ 3 เป็นพระปิดตาค่ะ เป็นพระปิดตาแบบนี้จ้ะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะคะ มาในเลี่ยมสเตนเลสสวยๆเลย เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่ขา 200 บาทนะ รายการที่ 4 เป็นเหรียญหล่อพระปิดตาหลวงพ่อตาบจ้ะ มียันซ้ายขวานะคะ ด้านล่างภาษาไทยหลวงพ่อตาบค่ะ วัดมะขามเรียงนะคะพี่ขาด้านหลังเงินทองมั่นคง แล้วก็มีแบบนี้มียันแบบนี้นะคะ 200 บาทจ้ะพี่จ๋า2 องค์ 300 บาทแล้วจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่ 5 เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ ด้านบนเขียนว่าสวัสดีปีใหม่นะคะพี่ขา รูปถ่ายหลวงพ่อกวยมาในเลี่ยมจ้ะพี่จ๋าด้านหลังจะเป็นพระศิวลีจ้ะ พระศิวลีเดินธุดงค์นะคะพี่ขานี่ เปิดให้พี่ๆ200 บาทนะคะ 2 องค์ 300 บาทจ้ะ รายการที่ 6 ค่ะ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะพี่ขาได้มาคู่กันนะพี่นะด้านหลังจะเป็นยันสิงห์แบบนี้เลย 200 บาทค่ะ รายการที่ 7 เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้นะ 200 บาทจ้ะพี่จ๋า รายการที่ 8 จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งค่ะ มาพร้อมกล่องนะคะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบจ้ะพี่จ๋า 200 บาทนะ จัดส่งฟรีด้วยค่ะ 94 ค่ะ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทแล้วจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ เป็นพระโคนสมอ เป็นเนื้อสนิมแดงนะคะ เป็นพระโคนสมอค่ะ 200 บาทแล้วจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่ 10 เป็นหนุมานค่ะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยอง ต่อโค้ดค่ะ หนุมานหลวงปู่ทิมนะคะ 11 จะพี่จ๋าจะเป็นเหรียญขวัญถุงรุ่นปลอดภัยของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ เหรียญขวัญถุงนะคะพี่ขา หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ 200 บาทค่ะ 12 จะเป็นพระผงสุพรรณจ้ะพี่จ๋า มาในเลี่ยมจับขอบนะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ 200 บาท 13 เป็นพระกิ่งอรหังค่ะ เป็นกระไหล่ทองแบบนี้นะคะ ใต้ฐานค่ะ มีต่อโค้ดด้วยค่ะ พระกิ่งอรหันต์นะคะพี่ขา 200 บาทนะ 2 องค์ 300 บาทค่ะ รายการที่ 14 ค่ะ เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายค่ะ นครศรีธรรมราชนะพี่นะ เหรียญพ่อท่านคล้ายจ้ะพี่จ๋า พุทธาภิเษก200 ปีค่ะ 200 บาทนะ 15 เป็นโสธรจ้ะพี่จ๋า หลวงพ่อโสธรนะ รูปหล่อหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่จ๋า สวยๆนะ 200 บาทจ้ะ 16 เป็นพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะ มียันด้วยนะคะ 200 บาทค่ะ 17 เป็นขุนแผนบ้านกลาง มาในเลี่ยมจับขอบแบบนี้ค่ะ 200 บาทนะ 2 องค์ 300 บาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ 18 ค่ะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อคูณค่ะ รุ่นชนะมาร มีต่อโค้ดนะพี่นะ ด้านหลังเป็นปี 37 ค่ะ อุดมโชค อุดมทรัพย์ อุดมลาภนะคะ พี่ขาวัดบ้านไร่นะ นั่งพานพ่อคูณค่ะ 19 เป็นปิดตาเนื้อผงค่ะพี่ขา สวยๆค่ะ ด้านหลังมียันด้วย มาในเลี่ยมกันน้ำนะคะ 200 บาท 20 ค่ะ จะเป็นพระกิ่งจีน เจ้าของบอกเป็นพระกิ่งจีนค่ะ ด้านหลังจะมีเป็นภาษาจีนแบบเนี้ย พระกิ่งจีนพิมพ์หลวงพ่อเงินปางเจริญพร 200 บาทค่ะ 21 จ้ะ เป็นพระร่วงอุ้มบาท 21 จะเป็นพระร่วงอุ้มบาทค่ะ 22 หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ต่อโค้ด ปี 17 เป็นเหรียญสีลุ้งนะพี่นะ แสงมาจะเป็นออกสีแบบนี้สวยๆเลยจ้ะ 23 เป็นพระสังกะจายค่ะ พระสังกะจายวัดบางฉลงนอกนะคะพี่ขา เป็นหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วปลุกเสกค่ะ 2499 นะคะ 24 ค่ะ ตลับขี้ผึ้งมหามงคลหลวงปู่ทิมค่ะ 200 บาทนะ 25 ค่ะ หลวงพ่อคง วัดวังสับพรสค่ะ 26 ค่ะ เป็นเหรียญทวีลาภหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตนะคะ อยุธยา 27 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะพี่นะ 200 บาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ 28 สมเด็จเก่าค่ะ 200 บาทแล้วจัดส่งฟรี 29 เป็นพระศิวลีค่ะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ พระศิวลีเดินธุดงค์หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะ 30 เป็นพระ 25 พุทธศตวรรษค่ะ ด้านหลังยันชัดเจน 200 บาทจ้ะ โอเคจ้ะพี่จ๋าน้องรพีลงครบแล้วนะคะ ชอบรายการไหน 099-084-1561 092-543-9610 สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ